เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม REANIMAL นะครับ เป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งเลย ลักษณะการเล่นนี่จะคล้ายๆกับ ไอ้ Little Nightmare นะครับ สิ่งเล็กในห้วงฝันร้าย แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็น ตัว demo ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอตัวเต็มออกมาเนี่ย แน่นอนว่าผมจะไม่พลาดนะครับ ถ้าสมมติว่าเราพร้อมกันแล้วเนี่ย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลย เราเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่าครับ อ้าว นี่ไงโผล่มาแล้ว อันนี้เป็นเหมือนเราอยู่ในบ่อน้ำปะ หรืออยู่ในถ้ำหรออุ๊ยมีคนมองลงมาด้วยครับคุณผู้ชม ทำอะไรอะ่ะ ทำไมหัวแปลกๆเหมือนมีกระแป่งมาครอบเลย อุ้ยอุ้ยแล้วสั่น อุ้ยเอ้า อุ้ย โอ้โหการดำเนินเรื่องเหมือน Little Nightmare เลยคุณผู้ชม อยู่กลางเรือแล้วก็เนี่ยสะดุ้งตื่นมาจากฝันร้ายครับ เป็นเหมือนเด็กตัวเล็กๆนะอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร อันนี้เดินหน้านะครับ เอออะไรวะนะอ๋อ เดินเรือเดินเรือ ต้องไปตาม สัญญาณไฟสีแดงนะครับ กิ้งกังกิ้งกัง ส่วนนี้ก็เอาไว้เคลื่อนไหวนะครับ ไว้เลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลัง เกมเปิดมาอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรเลยนะ จะโดนอะไรไหมเนี่ยกู อ่ะตามแสงไฟไป ส่วนตัวนี้เราตั้งชื่อให้น้องปะ เหมือน Little Nightmare อันนี้เราตั้งชื่อว่าไอ้ถุงเงินแล้วกันเพราะว่ามันเอาถุงครอบหัวอยู่ อ่ะครับถุงเงิน เดินทางไปจนเจอเอาเข้า cutscene เนาะ แล้ว เฮ้ยผมตาฝาดปะมีนกตายอยู่ตรงกลางมหาสมุทรนะครับ อย่าชะเง้อลงไป มีอะไรกระโดดมางับไหมเนี่ย โอ้ผมไม่ชอบเลย คือมหาสมุทรทะเลลึกๆก็ผมโคตรกลัวเลยว่ะ เอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เอ้า ไม่ใช่นกนะน่ะ เป็นเด็กผู้หญิงอีกคนนึงครับ เฮ้ย ยังอยู่ไหม เปิดหน้ากากได้ปะเอ้ย น้องใส่หน้ากากอุ้ยเอ้ยเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวกูมาช่วยนะเว้ย ทำร้ายกูทำไมวะเนี่ย เอา อยู่ดีๆมาทำร้ายกันเฉยเลย ฉันคิดว่าเธอตายแล้วน่ะ เอาภาคนี้ตัวละครพูดได้ครับ เยี่ยมเลยแต่ว่าก็ไม่เห็นใบหน้าเหมือนเดิมนะ
Where are the others?
แล้วคนอื่นๆล่ะ
Don't know.
ไม่รู้เลย แล้ว ข้างหน้าเป็น โอ้โหหินผาสูงตั้งตระหง่านอยู่ตรงข้างหน้านะครับ แล้วถ้าเราพายเรือไปมันก็ ไปได้ปะ นี่ไงตามไฟสีแดงไป แล้วก็มีหมอกมาเรื่อยๆครับ ไปทุกคนอยู่กับผมนะ อยู่กับเจ้าถุงเงินแล้วก็เจ้าอุซากินะครับ อุซากินี่คือเจ้าน้องกระต่ายข้างหน้าผมนะผมตั้งชื่อเขาอุซากิ ไปถุงเงินขับเรือดีๆนะเว้ยเอ้ยชนนั่นกูว่าแล้ว นี่ตรงขวามือมีเหมือนเป็น ช่องแคบให้เข้าไปนะครับ เข้าไปเลย น้องถือตะเกียงดีๆนะแต่เมื่อกี้เจ้าอุซากินี่ก็ยังอันนี้ให้มองรอบๆอ๋อ อันนี้คือให้เจ้าอุซากิเนี่ยเปิด แม่งเรียกอุซากิเรียกยากว่ะน้องใต้แล้วกัน น้องใต้น้องใต้ น้องใต้น้องใต้ดูหน่อย ขวาหลายซ้ายดีไปซ้ายแล้วกันไปขวาบ่อยแล้วเอา <laughs> ชนยาวเลยว่ะ ตรงนี้เหมือนจะตันปะ ไม่ตันนะครับ ยังไปได้อยู่ แล้วนี่น้องต้องการจะให้คำใบ้เลยเหรอเปล่าวะนะ ทำไมน้องฉายไปตรงนั้นไม่หยุดเลย อืด เอาละ เลี้ยวมาเลี้ยวมา ใจเย็นนะ น้องหันดีๆหน่อย ออกซ้ายได้ไหม ได้เลย เอ้ย โอ้ยมีทุ่นระเบิดด้วย อันนี้ต้องหลบนะเนี่ย ไม่งั้นโดน เกือบไปแล้วก็โอ้ยกระตุกกระตุกเออกัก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 โอ้โหโหลดฉากนะครับ พลัง Unreal Engine 5โอ้เล่นซะเฟรมผมกระตุกเลย โอ้แต่ภาพสวยจริงคุณผู้ชม เนี่ยต้นไม้บรรยากาศรอบข้างนะครับ ผิวน้ำอะไรต่างๆสวยจริง อันนี้น่าจะว่าเป็น demo นะครับผมว่าเดี๋ยวตอนเป็นเกมเต็มเนี่ยเขาน่าจะ optimize ภาพให้มัน สวยดีกว่านี้นะ แล้วก็มาถึงแล้วครับ เป็นเหมือนบ้านเหรอ โอ้กระตุก ทางซ้ายไม่น่ามีแล้วปะไปทางขวากันไปเร็วน้องตาย อันนี้ประตูทางเข้านะครับ นี้กด อันนี้เพื่อ interact แต่ว่า เปิดไม่ได้ แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้ก็เปิดได้ปะ เอ้ยเอ้ย นี่กระโดดไม่ได้ครับ งั้นแสดงว่า น่าจะไม่ใช่ทางเข้าแล้ว อุ๊ยอันนี้มีอะไรอะ ปึ๊บ เปิดมาไม่เจออะไรเลยแฮะ กระเป๋าใบอื่นเปิดได้คุณผู้ชม อาจจะมีพวกครีมตัดลวดหรือว่ากุญแจให้เราใช้เปิดเข้าไปนะครับอุ้ย หนูน้อยอาราเล่ ไม่มีเลยว่ะ เฮ้ยผมจะต้องเปิดทุกใบเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แล้วเกม ถ้าทางขวาไม่ได้ทางซ้ายโอ้ทางซ้ายตันครับ ผมว่าต้องไล่เปิดดูทุกใบนะ มีป่ะมีของไหมไม่มี อันนี้อ่ะ อึ๊บ ไม่มีอีก ใบนี้ตามไอ้หนูไป เปิดมา อ้าวเจอกุญแจคุณผู้ชม ได้แล้ว เจอกุญแจแล้วไปทุกคน ถ้าเรามีกุญแจเราก็จะน่าจะเข้าอันนี้ได้ไหม ถูกปะ เข้าไปเลย เยี่ยม มาเร็วเจ้าใต้ น้องต่ายเข้ามา เฮ้ยโอ้โหการ transition ฉากนี่คือแตกต่างจากLittle Nightmare นะครับแล้วดูมี ความเป็นมิติมากกว่าด้วย กระโดดแวบ นี่ถ้าไม่บอกนึกว่าภาคต่อเลยนะ เป็นแบบ Little Nightmare 4อะไรเงี้ย อุ้ยมีเสียงเหมือนเครื่องจักรหรือว่ายานพาหนะกำลังเคลื่อนที่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่น่าจะเป็นเสียงพัดลมมากกว่าปะ โอ้โห เอาลงก่อนเอาลง โอ้เสียงดังเกิน งั้นแสดงว่าต้องตรงไปเพื่อนๆ ไปทุกคน พาไอ้เอ้า อุ้ยมีหมดเวลาด้วย get แล้วผม get แล้ว งั้นพอเอาลงปุ๊บเนี่ย ต้องไปเลยครับ ไปเร็ว วิ่ง อืด เอาล่ะเราเข้ามาแล้วนะ แล้วตรงนี้ก็ยังมี เป็นเหมือน สวิตช์อยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็น อ๋อโอเคเป็นฝั่งขากลับหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจแต่ว่าอันนี้ต้องช่วยกันยก1 2 3อึ๊บ อุ๊ย การเปลี่ยนฉากนั้น อันนี้ ให้เปิดไฟนะครับ โอ้โห แม่เจ้าอันนี้ย่อตัวนะครับ อุ๊ยมีเรียกด้วยนี่ไงโอ้เหมือนกันเลย <laughs> นี่เปิดไฟฉายนะครับ โอ้ ไม่โดนใช่ไหม ไม่โดนนะ ขอร้องละ ไปไปไป ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆฮึบ เฮ้ย นั่นแน่มีคนตัวใหญ่เหมือนกัน มีคนตัวใหญ่เหมือนกัน บอสหรือเปล่านะ บอสหรือเปล่าไม่บอกไม่รู้เลย ทางซ้ายเป็นทางที่จะเหมือนน่าจะให้ขึ้นไปนะครับ แต่ขวาก็มีกล่องมาบังอยู่แต่ว่าจับได้ไหมไม่ได้แฮะ หรือว่าต้องทางซ้ายหรือเปล่านะคุณผู้ชม ไปดูทางซ้ายกัน ฮึบ นี่ไง เราจะบูทปะบูท ฮึบ อึบ แล้วเพื่อนก็น่าจะดึงมือเราไปได้ไหม ได้ปะ ฮึบ อืดโอ้โห น้องตาย คือแรงเยอะมาก ทุกคนคิดดูดิแบบดึงขึ้นไปได้เลยอะ เป็นผมนี่ผมดึงไม่ได้นะ ต้องมีสองมืออะแล้วโหนอนก้มลงมาเอี้ยวตัวจับด้วย ต่อไปขึ้นบันไดตรงนี้นะมาน้องตาย ไปเลย ด้านบน กระตุกกระตุกนี่โหลดผีหรือเปล่าเมื่อกี้ผมไปปรับเกี่ยวกับเรื่อง frame rate มานะครับพอดีรู้สึกเหมือนว่าพอเราไม่ limit มันแล้วมันจะกระตุกแปลกๆนะครับมันจะมีช่วงจังหวะเหวี่ยงเกินไปวิ cutscene หรอ
You came back.
นายกลับมาแล้ว
I knew you would.
ฉันรู้ว่านายจะทำแบบนั้น อุ้ย
You should leave.
นายควรไปจากที่นี่
While you still can.
ในขณะที่นายยังทำได้อยู่ ทำไมมันไม่อยากให้เรากลับมาหรอ เอ้า แสดงว่า เคยหนีไปแล้วหรือเปล่าอะแล้วกลับมาอีกรอบด้วยนะ จริงปะเนี่ย มาทำไมให้อายบ้านนะนวลน้อง อันนี้เปิดได้ปะ โอ้เปิดไม่ได้ มีเหมือนอะไรบอกว่าระวัง หล่นตกเหวนะครับ ขึ้นมานี่ฮึบ ทางขวามีประตูผมขอไปดูก่อนนะ โอ้โหแล้วโรงงานอย่างใหญ่เลย นี่เอาเปิดได้เว้ย เอา เข้าไปดิ น้องต่ายเข้ามา ตรงนี้มีสวิตช์ไฟครับผมว่าน่าจะเปิดได้นะ เอาเปิดไม่ได้ไม่ เข้าไปนี้เออ ในนี้จะมีเหมือนเป็นสวิตช์ให้เรากดอยู่นะครับ แต่ผมขอดูก่อนนะว่ามันมีของอื่นอีกเปล่า ถ้าไม่มีเราเปิดสวิตช์เลยนะ ปึ๊บ กูถือวิสาสะเปิดไฟเลย อู้ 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 อุ้ยทำไมจอคอมพิวเตอร์เปิดขอดูหน่อยเลย มีอะไรปะ เฮ้ยมันเป็นรูปอะไรผมมองไม่ออกเลยอ่ะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ มีใครมองออกปะ เอ๊ะ แสดงว่าอันเนี้ย อ๋อตอนแรกมันเป็นรูครับ มันจะให้เราวิ่งผ่านไปแน่เลย เอาปะเอาปะเอาปะ challenge ปะ อ้าว <laughs> ทุกคนผมเข้าใจผิด ผมนึกว่ามันจะให้เราวิ่งแบบ วิ่งสับขาหนีไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เลย มันไม่เกี่ยวกันนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นตรงนี้มากกว่า เอาอันนี้ทำอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ย่อเหรอ จุดไฟก่อน อันนี้ลงได้ครับงั้นลงมาเลย งั้นออกขวาเดินดีๆนะ ตกนะ ถ้าอย่างนั้นมาตรงนี้แล้วก็น่าจะลงฝั่งนี้ได้ครับ แล้วก็บูทขึ้นมา มาเพื่อนบูทหน่อยเร็ว มาเร็ว ไป น้องต่ายขึ้นไปเร็ว ฮึบ เออ อึ๊บจับหน่อยโดดไม่ถึง ทางนี้มีสวิตช์อีกตัวหนึ่ง น่าจะให้เราปิด อ๋อไม่ใช่ แล้ว อ๋อเบรกไว้ให้โดดข้ามมาเหรอ อันนี้ให้เรียกเพื่อนนะครับผม เอา มันเรียกไม่ได้อะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อให้เพื่อนมากดครับ เพื่อนมากดไว้ แล้ว เราก็ต้องเดินจาก ตรงนี้ปะ เฮ้ย ใช่หรอ ไม่น่าใช่แฮะแปลกๆ อุ้มเราหน่อยเพื่อน อันนี้ให้เพื่อนมากดไว้นะครับ ถ้าเพื่อนกดสวิตช์ปุ๊บไอ้นี้ก็จะหยุด พอมันหยุดแล้วเราก็ลงได้ใช่ปะอันนี้ผมเข้าใจถูกปะ นี่แหละ เมื่อกี้ลงไปตัวแม่งปั่นเป็น Slurpee เลย หลังจากนั้นเราก็จะมาที่ห้องนี้ครับ แล้วนี่มารับน้องตายก่อนน้องตาย ผลักมา อืด มาเร็ว ไปด้วยกันเพื่อน เราจะไม่ทิ้งน้องต่ายไว้ข้างหลังนะ แล้วทำไมน้องต่ายต้องมาร่วมชะตากรรมอะไรกับเราด้วยเนี่ย ผมยังสงสัยอยู่นะครับ ตรงนี้ต้องใช้กุญแจหรือเปล่านะ เปิดมาเป็น เปิดมาเป็นข่มคอ <laughs> ตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดได้ เปิดมาข่มคอปะเอ้ยอุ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 ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันเป็นเหมือน นี่เหมือนหนังคน มันเป็นหนังคนตายน้องตายไปเฮ้อะ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมันเป็นเหมือนฆาตกรโรคจิตอะเห็นไหมแบบว่า แบบถลกหนังของคนออกมา โอ้ชัดเลยเมื่อกี้ ชัดเจนยิ่งกว่าใดๆฮึบ ต้องวิ่งโดดครับอึ๊บ ตรงนี้มีบันไดน่าจะต้องสร้าง shortcut ไว้นะ ไม่ใช่ shortcut หรอกลงเลยอันนี้แหละ หูสยองจัด ไอ้ถุง เองไปเปิดในสิ่งที่เองไม่ควรเปิดนะเว้ย มันใช่เรื่องไหมเนี่ยอยู่ดีเองก็ไปเปิด โอ้โห แทบร้องเลย แล้วตรงนี้มีช่องว่างนะทุกคน เข้าไปได้ถ้าเข้าไปได้ก็เข้าไปเลย ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้านั่นเพื่อนเรานี่ เดี๋ยวนายรอก่อน นาย รอเราก่อน เอ้า หนีเราทำไมวะน่ะ พระเจ้าด่านสวยจริง แล้วอุ๊ย ใครอะ อุ๊ยถือกระเป๋าไปด้วย น่ากลัวอยู่นะ จะทำอะไรเราหรือเปล่า อย่าทำฉันเลยได้โปรด ขวาไปไม่ได้นะครับมันเป็นทางขาด งั้นผมว่าเราต้องตามลุงไปแล้วว่ะ ปิดไฟก่อน เปิดไฟก็ได้ สองจิตเฮ้ย เสียงอยู่ทางขวาโอ้โหเกมกระตุกมากเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องออปติไมซ์ดีๆอ่ะ มันยังมีความแบบกระตุกอยู่นะ ฮึบเข้ามาอุ้ย ตัวเบลเลอร์เธอเลยตัวเบลเลอร์เธอเข้าตรงนี้สิไปเข้าตรงนู้นก็ ชิบหายการช่างสิครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน อันนี้อะไรวะ อะไรอ่ะ อุ้ยเก็บกระดาษได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว น้องตาย น้องตายไม่กลัวเหรอ เฮ้ย มันมุดไปในตัวคนเลยอะมันทำได้ไงวะน่ะ คุณผู้ชมเห็นปะเมื่อกี้มันมุดเหมือนเข้าไปในตัวคนเลยอะ แล้วเราทำอะไรได้วะเนี่ย หยิบที่ดูดซ่วมมา แล้ว เอามาดูด ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้ขมคอ ได้เลยมา อย่าบอกนะอย่าบอกนะ ไอ้เชี่ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย ได้กุญแจ โอ้โหหนังคนเต็มเลยว่ะ ใช่ปะเนี่ย โอ้ my god แล้วกุญแจไปใช้ข้างนอกปะ โอ้โหปั๊มออกมาแบบ มาเป็นเนื้อเลยอะ เนื้อเน้นๆเลยอะ แล้ว อันนี้เป็นรถลาก รถราง นู่นครับน่าจะบ้านฝั่งนู้นที่ต้องใช้กุญแจ ไปเข้าไปเร็ว เฮ้ย เปิดเปิดเปิด ใช่จริงด้วยน้องต่ายเข้ามาเร็ว แล้วก็เรามาเปิดไฟก่อนมองไม่เห็นมองไม่เห็น อันนี้ต้องวิ่งโดดปะ ฮึบ อุ้ยข้างบนทุกคน แม่งตากเป็นผ้าเลย ไม่ใช่ผ้าแล้วเนี่ยปลาหมึกแห้ง โอ้ย ไม่ลงมาเดินใช่ไหมวะ มันเดินไม่ได้ไม่มีชีวิต โอ้ถ้าลงมาเดินนี่ มันจะเดินยังไงวะกระดงกระดูกกระเดี่ยวมันก็ไม่มี โอ้ย โอ้ โอ้โห มันเยอะเกิน เยอะไปเปล่า ให้กูเข้ามาทำอะไรอ่ะออกมาเอาล้อ ว่าโดนเออนั่นไงกูว่าแล้วเฮ้ยเอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วออกซ้ายออกซ้ายว้าย ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยทางกลับทางไหนวะอย่าอุ้ยแม่งมาเป็นซูชิสายพานเลยชิบหายมึงข้ามไม่ได้หรอกมึงข้ามไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ยข้างล่าง มาไงวะน้องตายเปิดประตูเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย แม่งเลื้อยมาจากข้างล่างเลยโอ้โห โอ้โห เป็นไปได้ไงวะนะ มาเร็วน้องตายไปฝั่งนึง ไอ้บ้าเอ้ย นี่ทำไงอะขึ้น ขึ้นลงอ่ะขึ้นอ่ะอ่ะขึ้นอ่ะ อ่ะขึ้นลง อ่ะขึ้นลงอ๋อเดี๋ยว <laughs> ใส่ล้อไม่ครบ คงไปได้หรอก แม่งเอ้ย อันนี้ของแท้แหละ ไปน้องตายฝั่งนู้น พร้อมนะ เอายังฮึบ เออ ขึ้นลงขึ้นลงอืดไปไป เฮ้ยแต่ทางมันขาดไปใช่หรอวะ ไปได้หรอ ไปได้จริงปะนะเอาดีๆนะเว้ย เฮ้ยไปได้ทุกคน ไปได้เฉยเลย ตอนแรกผมนึกว่าไปไม่ได้นะ มาแล้ว ข้ามไปฝั่งหนึ่งแล้วไปผมว่าต้องตรงเข้าไปตรงถ้ำนั้นเลยนะครับ ไปเลย let's go นั่นแหละเข้าไปเลยฮึบ ไม่น่ามีอะไรปะ อันนี้กูมา Silent Hill ปะเนี่ยทำไมหมอกมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย เอ้ยเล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 ย น้องใต้ลง ลงได้ยังลงไงอะอ่ะโอเค ว้าว อันนี้ต้องบูทต้องบูท น้องใต้ช่วยหน่อยเร็ว มานี่มานี่ มาช่วยบูทหน่อยน้องใต้ มาขึ้นไปฮึบ เฮ้ยรับเราด้วยนะ ยื่นมือมา ยื่นมือมาเลยแวบ ไปแล้ว โอ้ยเมื่อกี้หูขนลุกเลยทุกคน มันเหมือนแบบ มันเหมือนไส้เดือนอะแต่มันแม่ง มากกว่าไส้เดือนอีกโอ้ยขนลุกเลยอะ เอ้าเพื่อนเราไปทางนู้น นาย รอเราก่อน เอ้า หนีเราไปทำไมอะ ไปด้วยกันสิ ไปด้วยกันสนุกออกแล้วดู มันเปิดคนเดียวนะแต่ผมต้องเปิดสองคนน่ะ คือแรงมันเยอะจัดอะโอ้โห กูถามจริงๆเลย มึงเอางี้จริงดิ แม่งไล่หลังปะวะ กูก้าวยาวแล้วแม่ง อย่านะเว้ยอย่าคานมานะ โอ้ยกูนะกูโอ้ย เหี้ยหายใจไม่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันมาแอบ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 เฮ้ย อุ้ย ทำอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย ไอเชี่ยแม่งลื้อดูใต้เก้าอี้ทุกอันเลย อย่า โอ้ยขาก็เบี้ยวหน้าก็บูดอุ้ยเอา อุ้ยจับได้ไหมไม่ได้ หนีไปเพื่อน ไปยัง ไปยัง ปลอดภัยยัง น่าจะปลอดภัยแล้วนะ กระเป๋าเปิดได้ปะ ไม่ได้ผมไม่อยากตรงไปแล้วว่ะเพื่อนๆอุ้ยทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ my god แม่งลื้อทุกอันเลย มันจะมาอันไหนวะเนี่ย เราต้องไปต้องตรงไปตรงนู้นหรือทางไหนวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ทางไปต่อคืออันไหนอะ หลังรถไอศครีมนั่นปะ ไม่ใช่ครับทางตัน ทางไปต่อคือลงข้างล่างทุกคน ไม่เห็นมั้ง ไม่น่าเห็น ไอเชีย มันเห็นได้ยังไง โอ้โหย แม่งกัดเลยจริงทางไปต่อก็คือ ฝั่งนี้ปะ นี่ไง เอาจริงจังหวะเมื่อกี้มันไปลื้อกระเป๋าฝั่งนู้นแล้วนะ เดี๋ยว เอาจังหวะดีๆก่อน แม่งเอ้ยอุ้ยแต่เมื่อกี้แบบโคตรสยองเลยอะ มันเปลี่ยนมันหันคอมาหาเลยนะ ใช่ปะเห็นกูปะ เอ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้กั้นหายใจ เฮ้ย แม่งเอ้ยเมื่อกี้เอียงคอมาเลยเอียงคอมาหากูเลย ไปแล้วไปแล้วจ้านายจ๋า ทางนี้ปะเฮ้ยไม่ใช่เว้ยต้องไปทางนู้นทุกคน ออกซ้ายต่อเอ้ยตกอุ้ยเกือบ เฮ้ยมันจะมาอีกปะ มันอยู่ขวามือนั่นน่ะ มันทำอะไรเราก็ได้นั่นน่ะ แป๊บ เข้าไม่ได้ด้วย แต่ผมว่าแม่งเปิดมาแน่เลยว่ะ อันนี้เป็นห้องบังคับการนะครับอุ้ยขับได้ งั้นขับเลยไป อุ้ยเอา ติดแล้ว อุ้ย โอ้ยมาแล้วเอาไงกระโดด ทางโอ้ยเร็วจัด ออกซ้ายแล้วกูวิ่งช้ากว่าเพื่อนตลอดเลย โอ้โหทุกเกม กูแม่เป็นคนที่วิ่งช้ากว่าคนอื่นเสมอ เฮ้ยมาแล้ว เอออย่าไอ้เหี้ยแล้วตัวไม่อย่างสูงเลย เอาไงไอ้น้องต่ายมึงก็นำไปดิโอ้ ยโดดข้าไปโดด REANIMAL เกมสยองขวัญสั่นประสาท โอ้โห ทุกคนครับ และนี่เป็น demo ของ REANIMAL นะ นี่ demo ยังมันขนาดนี้เกมจริงจะมันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยว่าตัวจริงจะสนุกขนาดไหนนะครับ หากเพื่อนๆอยากดูตัวเต็มนะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม และที่แน่นอนเลยเนี่ยกระดิ่งเนี่ยต้องกดไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกมนี้มาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับผม ยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า